สวัสดีครับอยู่กับพี่อาร์นะครับ แล้วตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Dude Theft Wars เช่นเคย เอาละครับ กลับมาคราวนี้เราจะเล่นดีๆ เราจะไปทำภารกิจ Dude Chat นั่นเอง เอาให้จบครับ คราวที่แล้วเรา test ระบบภารกิจมันไปคร่าวๆใช่ไหม คราวนี้เราจะเอาให้จบเลยนะครับ ใส่สูตรก่อนเลย dude bol T dude bolt มาก่อนครับ อย่างแรกที่ต้องใช้ก็คือไอ้นี่แหละ เราจะได้วิ่งเร็วนะครับ ก็ดูโฆษณาเพื่อทำภารกิจ message จากแม็ก ตอนนี้ฉันมีภารกิจพิเศษมาที่ Dude Mart as soon as possible ต่อให้เราจะใช้ Dude Bolt ยังไงรถก็วิ่งเร็วกว่า เพราะฉะนั้นขึ้นรถ <laughs> เอาแล้วจะทำสูตรทำไมครับ ทีนี้สิ่งที่เราต้องไปก็คือ Dude Mart ใช่ไหม อี พี ที่แล้วเราก็ไปกันจนฉ่ำละ อ่า Dude Mart อยู่นี่ สวัสดีแม็ก ก่อนจะคุยเราก็ขอเงินแบบช่ำๆก่อนแล้วกันนะ เอาละครับ show quest สวัสดีเพื่อนนี่คือ Dude Mart แม็กภารกิจก็คือเราต้องไป ภารกิจคือมาหาเขาเออเออใช่ เราต้องมาหาเขาก่อนแล้วก็ดูโฆษณาเพื่อรับภารกิจต่อนะครับ พอดูเสร็จปุ๊บอ่ะเราก็ต้องกลับมาหาแม็กอีกนั่นเอง สวัสดีเพื่อนมาอีกรอบหนึ่งเราต้องไปที่นั่นใช่ไหมไปที่สวนครับไปที่ฟาร์มโอเค ก็ไปเอากล่อง tomato นั่นเอง กล่อง tomato นี่ก็คือกล่องมะเขือเทศครับ ซึ่งฟาร์มก็ฟาร์มอยู่ตรงไหน พี่อาร์มลืมอ่ะ อยู่ตรงนี้รถคันนี้ก็แรงเหมือนกันนะเนี่ย แต่ว่าไม่มีไนตรัส เราเปลี่ยนรถหารถที่มีไนตรัสดีกว่าครับ โอเคเรียบร้อย มา จอดแบบนิ่มนวลไหมอ่า tomato ครับ เก็บเสร็จปุ๊บก็กลับไปหาแม็กไปครับไนตรัสยาวๆ เร็วแรงทะลุนรก เร็วยิ่งกว่าจรวด โอเคขับได้อย่างปลอดภัย มาจอดหน้าบ้านไอ้แม็กพอดี <laughs> มา จอดหน้าร้านแม็กพอดี เอาละแม็กเรามาแล้ว show quest ย่านี่แหละ tomato สีแดงมะเขือเทศสีแดง เอาไปทำ ketchup ครับ ซอสมะเขือเทศนั่นเอง แล้วหลังจากนั้นเราก็คุยกับแม็กต่อ เอ้ยไม่ใช่ดูโฆษณาก่อน อ่า ทีนี้ภารกิจใหม่ก็จะมาครับ เราต้องไปที่ Lemon Dude นะครับ ไปหาลุงขายน้ำมะนาวนั่นเอง ลุงขายน้ำมะนาวก็จะอยู่ที่นี่ อยู่ส่วนตรงนี้นะครับ อยู่แถวแถวนี้แหละ mark ไว้ก่อน ไม่ต้องขับรถไปก็ได้มั้งแต่ก็เสียดายนะ เพราะรถคันนี้มีไนตรัสแล้วก็แรง อยู่ข้างหน้านั่นละลุงร้านน้ำมะนาว อย่าไปชนลุงตายละเออ สวัสดีลุง show quest ครับเย้สวัสดีนี่คือ Lemon Dude ทุกสิ่งทุกอย่างของลุงคนนี้เนี่ยจะเกี่ยวกับมะนาวทั้งนั้นเลยนะครับ โอเค ทีนี้เราก็เจอกับลุงมะนาวแล้ว แล้วหลังจากนั้นเราก็ต้องดูโฆษณา เพื่อ unlock quest ต่อนะครับ ดูโฆษณาเสร็จก็จะมี quest ใหม่เข้ามา Dude อ่ามาจากแม็กนะครับ ไปที่ Dude Mart ทีนี้เราก็ต้องขับกลับไปหาแม็กนั่นเอง มันก็จะวนเวียนวนเวียนอยู่อย่างนี้แหละนะครับ ภารกิจนะ แต่ถ้าเกิดเราเล่นไม่จบภารกิจแล้วก็ออกไปนอกเกมหรือเริ่มเกมใหม่อะไรเงี้ย ภารกิจมันก็จะต้องกลับมาทำใหม่นะครับ มัน reset นะครับ มัน save ไม่ได้ เพราะฉะนั้น อี พี นี้พี่อาร์มก็เลยจะต้องมาลุยกันจนจบดูว่าจะเป็นยังไงนั่นเอง เอาล่ะแม็กเรามาหานายละ รอบที่เท่าไหร่สามแล้วมั้งเนี่ย ไปเอากล้วยมาจากร้านกล้วยไหมทีฉันหิว โอ้โห ใช้เราอย่างกับทาส นี่เราเป็นแรงงานทาสอย่างนั้นเหรอแม็ก ไม่ได้มองเราเป็นเพื่อนใช่ไหมแต่ไม่เป็นไร นายจะมองเราเป็นยังไงก็ได้ เราจะช่วยเพื่อน แล้วร้านกล้วยมันอยู่ตรงไหน ลืม ร้านปืนอยู่ขวามือ ร้านกล้วยน่าจะอยู่แถวนี้ ลืมได้ยังไงครับ ร้านกล้วย อ่ะ โอเค ลงไปกันได้ครับ ก่อนจะหยิบกล้วยก็ขอหยิบเงินฉ่ำๆก่อน แล้วก็กล้วยกล้วย กล่องกล้วยอยู่นี่ครับ เก็บ โอเค แล้วก็กลับไปหาแม็ก นายแค่มาเอากล้วยแค่นี้นายยังไม่มาเอาเองเลย แต่ไม่เป็นไรเราช่วยเพื่อนได้อยู่แล้ว เอากล้วยไปแม็ก เราเอากล้วยมาให้นายแล้ว ขอบคุณสำหรับกล้วย เยี่ยมครับ โอเค ทีนี้เราก็ทำภารกิจต่อ แต่ก่อนจะไปภารกิจภารกิจอะไร Day ก่อน ดี วาย เอาเป็นกลางวันไว้ครับ กลางคืนมันเล่นยากมันมืด ไปที่ดูแชท unlock quest ใหม่ แล้วข้อความก็จะขึ้นมาครับ ไปหาแม็กครับ แม็กนี่ใช้งานเราหนักมากเลยนะ ขอบคุณพระเจ้านายมาทันเวลา ตอนนี้ฉันส่งแตงโมนะไปที่สถานีตำรวจนะ แต่ว่าฉันส่งผิดอ่ะ ดันไปส่งของเล่นไปให้เขา เออนายช่วยไปเอากลับมาก่อนได้ไหมก่อนที่พวกเขาจะพบว่าฉันส่งส่งของเล่นไปให้อะไรอย่างนี้ เออ แม็กเอ้ย นายนี่นะ เป็นเจ้าของร้านค้าอะไรแบบนี้ได้ยังไงครับ ส่งของผิดได้ยังไง ไปครับ ไปร้านตำรวจไม่ใช่ร้านตำรวจ สถานีตำรวจ ร้านตำรวจอะไร ทีนี้เราก็ต้องมาหาใช่ไหมว่า ไอ้กล่องแตงโมเนี่ยมันอยู่ตรงไหน ต้องเข้าไปดูในสถานีตำรวจก่อน หาทุกห้องครับ นี่ไงกล่องแตงโมอ่ะไม่ใช่ อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน ตรงนี้ห้องนี้ไม่มี งั้นก็ไปห้องนี้ครับ เอ๊ะ ห้องนี้ก็นี่ไงกล่องแตงโม อ่ะ ทีนี้ก็เอากลับไปให้แม็กครับ มิสเตอร์แม็กกับภารกิจสุดป่วน ป่วนเรานี่แหละ ป่วนเพื่อนตัวเอง ไม่มีอะไรทำใช่ไหมแม็กวันวันหนึ่งนะฮะ โอ้โห ถึงกับแหลกละเอียดกันเลยทีเดียวครับ เรานี่ทำภารกิจแม็กนี่ยิ่งกว่าทำภารกิจลิชชี่กันเนี่ย มาแล้วเพื่อนจ๋า แตงโมที่นายอยากได้ ขอบคุณมาก นายนี่ช่วยชีวิตฉันไว้เลย นายเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดอ๋อขอบคุณที่ชมเรานะแม็ก แต่เมื่อไหร่ภารกิจนายจะหมดเนี่ย อ่ะ ดูโฆษณาเล่นภารกิจต่อครับ ไปหาเลมอนดูดครับคราวนี้ เลมอนดูดก็คือลุงลุงมะนาวนั่นเอง วันนี้วนเวียนอยู่แค่นี้ เอ้ยทำไมรถเลี้ยวไม่ค่อยดี สวัสดีลุงมะนาว ผมมาแล้ว ลุงจะให้ผมช่วยอะไร ขอให้บอกมาได้เลย มะนาวขายดีมากนะ ตอนนี้มะนาวหมด ช่วยไปเอามะนาวมาได้ไหม store ลุงมันอยู่ไหนเนี่ย เราอาจจะต้องคลำทางหาเองนะครับ น่าจะต้องเริ่มจากร้านของแม็กไหม ร้านของแม็กมันขายของหลายอย่างนะครับ พี่อาไม่รู้ว่า store อยู่ตรงไหนจริงๆ แม็ก นายมีมะนาวไหมเนี่ย ฮะ แม็กบอกไม่มีครับ เฮ้ย นี่ไง มะนาวอยู่นี่จริงๆด้วย เอาเราเดาถูกซะงั้นน่ะ นายมีมะนาวอย่างที่เราคิดจริงๆด้วย ร้านแม็กขายแทบทุกอย่างครับ แบตเตอรี่ซูเปอร์เมกะโวลต์เขาก็ขายนะครับ ถ้าทำภารกิจลิชชี่เราจะรู้ สวัสดีลุงมะนาวอ๋อนี่นายช่วยอาณาจักรมะนาวไว้เลยนะ ขอบคุณมาก ตอนนี้ฉันสามารถจะ run กิจการฉันต่อได้แล้ว ได้เงินมาสองร้อยใช่ไหมขอบคุณมากครับ ทีนี้ก็ดูภารกิจต่อเลย ไปที่แม็กครับ กลับไปหาแม็กอีกแล้ว วันนี้เราไม่ไปไหนเลยครับ เราจะอยู่กันแค่นี้ครับทำให้จบครับทำให้สุดทางดูว่าภารกิจเนี้ยมันจะไปจบที่ตรงไหน พี่ยามก็อยากรู้เหมือนกัน เราทำเสร็จเราจะได้อะไรมา ความลับทุกอย่างจะต้องโดนไขในวันนี้ เอ้ยวันนี้ฉันมีภารกิจให้นายอีกแล้วเพื่อน ฉันอยากให้นายไปเอาผลไม้ของเอเลี่ยนที่อยู่บนยอดเขามา เขาล่ำลือกันว่ารสชาติมันดีมาก เอาจริงดิ เราน่าจะเดินขึ้นเอานะ ไม่น่าจะนั่งรถได้ เรามีหนอด forever ครับ กลัวอะไรครับ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงมาตรงนี้เลย จะไปเดินตามทางทำไมครับ เสียเวลานี่ไง เงินเพียบเลย ผลไม้เอเลี่ยนก็อยู่ตรงนี้ ขอไปก่อนแล้วนะ ทีนี้เรากลับไปบ้านแม็กครับ แล้วเราจะทำสูตร Moon Gravity M O N G R A V I T Y Moon Gravity สูตรนี้จะทำให้เรากระโดดอย่างกับสไปเดอร์แมนนินจานารูโตะ เราก็ต้องหารถใหม่ด้วยสินะ มาแล้วลูกจ๋าผลไม้เอเลี่ยนที่หนูอยากได้ง้อมันยอดเยี่ยมมากเลยเพื่อน นี่แหละพลังงานจักรวาล เรียบร้อยครับ อีกหนึ่งภารกิจ เราทำไปกี่ภารกิจเราก็ไม่รู้นะ แต่ว่าเราจะทำต่อครับ ภารกิจจากแม็กครับ แม็กนายอีกแล้วนะ สวัสดีเพื่อน ยินดีที่ได้เจอ ไปเอารถของเล่น กลับมาจากถ้ำของอูกันดานักเคิลหน่อยสิอ่าพี่ตำรวจขอยืมรถหน่อย ไปกันเลยอูกันดานักเคิลเขาจะอยู่ในถ้ำแถวๆนี้แหละพี่อาร์มลองวนรถหาดู เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ มันอยู่ตรงไหนครับ นี่วนมารอบนึงแล้วยังไม่เจอ เดี๋ยวก่อนมันต้องอยู่มันมันต้องมันมันมันไม่ได้หาเจอยากขนาดนั้นนะ แล้วอูกันดานักเคิลทางเข้ามันก็จะอยู่แถวนี้อู้ภูเขานั้นครับ ปกติภูเขามันจะไม่มีลวดลายแบบนั้นนะ อัปเดตใหม่มาก็อะไรอะไรก็สวยขึ้นนะครับ นี่ไงเจอละ ดาเวครับอยู่ทางนี้ครับ ไหนครับ ดาเวไหนครับ มันต้องมีทางเข้าดิใช่ไหมหรือเขายกเลิกไปแล้ว หรือยังไงพี่อาร์มไม่เข้าใจ เดี๋ยวพี่อาร์มดูก่อนว่าแม็กมันออกมาทางไหนอ่าแม็กออกมาทางซ้ายนะครับ ไม่ใช่แม็กแจ็คเออแจ็คออกมาทางซ้าย เพราะฉะนั้นเราก็จะไปจอดเรียบๆทางซ้ายเอาไว้ หน้าบ้านของนักเคิลนะครับ แล้วเราก็กดออกจากรถ มันจะเป็นบั๊กที่เราสามารถเข้าไปในสิ่งปลูกสร้างที่ไม่ควรเข้าไปได้อะไรเงี้ย ทีนี้ก็หาบ้านนักเคิลนี่ไงอยู่ตรงนี้ เราก็จอดเรียบๆนิดนึงครับ จอดเรียบบ้านนักเคิลต้องเรียบแบบเรียบๆเลยอะประมาณนี้น่าจะได้ ลองดูครับบั๊กนี้จะสามารถทำให้เราเข้าพื้นที่ที่ไม่ควรเข้าได้นะครับ ที่เขาล็อกเอาไว้ ชึบ ไม่ได้ฮะ คือเจตนาเหมือนเขาปิดทางไม่ให้เราเข้าไปหาอะไรเงี้ย เนี่ยมันมีเนินนี้ขึ้นมาทั้งๆที่มันไม่ควรมี แล้วมันจะเป็นทางเข้าไปนะครับ เข้าไปทางนี้ได้ ตอนนี้เราใช้แอนดูดแล้ว แล้วเราจะพยายามแทรกตัวเข้าไปในนี้ยังไง มันต้องเข้าได้สิ ต้องมีทางสิ เอารถคันนี้ออกมาครับ เดี๋ยวเราจะลองแทรกตัวเข้าไปอีกรอบหนึ่งนะครับทำไมหามุมดีๆ หามุมดีๆ ก็ยังไม่หลุดเข้าไป เฮ้ยหลุดแล้วหลุดแล้วหลุดเข้าไปแล้วเดี๋ยวนะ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 ฟึบหลุดเข้ามาในบ้านนี้แล้วโอเคครับนี่ไง อืมนี่ไงนี่ไงนี่ไงมันมีตรงนี้ ตอนนี้เราอยู่ในภูเขานะแล้วตรงนี้คือบ้านของดาเวมีบันไดตรงนี้ด้วยนะครับ มีศพคนอยู่ตรงนี้ด้วย อันนี้คือภูเขาในบ้านของดาเวทีนี้รถคันนั้นมันเข้ามาในนี้ไม่ได้ใช่ไหมเดี๋ยวพี่อาร์มลอง เอารถออกมาอีกครั้งหนึ่งดูรถมันจะเกิดตรงไหนอ่ารถเกิดในรถเกิดในภูเขาครับ โอเคทีนี้สิ่งที่เราต้องทำก็คือ ทำเหมือนเดิมครับชิดไว้เออชิดแบบนี้แหละชึบอ่าเข้ามาในบ้านดาเว เรียบร้อย นาย จะบั๊กแบบไหนจะกันยังไงเราก็ยังเข้ามาได้ครับเราดื้อ ยังไงล่ะ ความดื้อของคนน่ะอย่าครับอย่ามาแหย่มกับ CatZGamer ครับบั๊กเกมนี้เรารู้แทบทุกอย่างได้รถเรียบร้อยสวัสดีเพื่อนโอ้ย ในที่สุดแล้วก็แล้วเราจะออกไปยังไง น่าจะออกไปปกติได้ไหมเนี่ยมันทำปิดทางไว้เราออกไม่ได้เนี่ยจริงๆเนี่ยถามว่าทำยังไงใช่ไหมทางออกก็ไม่ยากครับเราออกทางเข้านี่แหละ รถเราก็ยังจอดอยู่ตรงนี้ ทีนี้เราก็ ขับทะลุเขาออกไปเลยครับไม่น่ามีปัญหานะเออนั่นแหละ อย่าครับอย่ามาแหย่มกับ CatZGamer ครับเกมนี้นี่เล่นมากี่ปีแล้วอะเล่นจนจำไม่ได้แล้วเนี่ยเล่นมากี่ปีเนี่ยโอเคครับตอนนี้เราอยู่ในแอนดูดอยู่ใช่ไหมอ่าใช่ งั้นก็ไม่ต้องแอนดูซะออกมาทีนี้ก็ เข้าไปหาแม็กได้ครับแม็กเรามาแล้วเคยได้ยินเรื่องของกอบลินใน ไอ้นี่ไหมในป่าไหมอ้าวแล้วไงต่อล่ะเอาพี่ยามลืมอ่านกดรัวไปหน่อยเออช่างมันจะกอบบินในปงในป่าอะไรก็ไม่สนใจแล้วครับตอนนี้ทำภารกิจต่อไปเลยดีกว่าเสียเวลามามากแล้วไปที่ไปหาลุงมะนาวนะครับมีภารกิจมาให้ใหม่อันนี้ชื่อภารกิจว่ามะนาวด่วนฉันเนี่ยเพิ่งจะได้ทำการสั่งมะนาวในตำนานมานะสามผลกรุบๆเลยช่ำๆนี่คือมะนาวนะแจ็คฝากด้วยนะไปส่งสามที่ส่งที่สวนสาธารณะนะครับส่งที่ park แล้วก็ส่งที่ police station แล้วก็ส่งที่ town hall นะครับเรายืมมอไซค์มันลุงมะนาวมาใช้ก่อน ชั่วคราวชั่วคราวลุงเดี๋ยวเอาไปคืนถ้ามันไม่พังซะก่อนนะนะ มาสถานีตำรวจเรียบร้อยอ่าสวัสดีครับอ๋อมันจะมีคนยืนรอแบบนี้นะครับเราก็ไม่ต้องไม่ต้องทำอะไรเลยเราแค่หาคนใช่เราแค่หาคนที่ยืนรอนะครับอ่ะไปที่ town hall ก่อนจริงๆมันจะมีสวนอีกสวนหนึ่งนะครับซึ่งไม่ใช่ Dude Park อ่าสวัสดีครับส่งเรียบร้อยมันจะมีอีกส่วนหนึ่งที่มีชิงช้าสวรรค์ซึ่งมันอยู่ตรงนี้ไปยาวๆไปมันอยู่ตรงนั้นแหละมันมีอยู่สองสวนตรงนี้มีโกคาร์ทโอเคครับ ขับได้ไหมเนี่ยได้ด้วยโอเคเยี่ยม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  หากันยับยับครับอยู่ไหนครับเอ้ยอ่าเรียบร้อยพี่คนนี้นี่เองครบสามคนแล้วสิใช่ไหม Town Hall เมื่อกี้ส่งหน้า Town Hall เสร็จปุ๊บ โอเค ครบสามคนแล้วทีนี้เรากลับไปหาลุงมะนาวครับ สวัสดีครับลุงมะนาว ขอบคุณมาก โอเค ทีนี้ทำภารกิจต่อครับ ไปหาแม็ก นี่ทำภารกิจล้วนๆเนี่ยได้เงินมาพอสมควรเลยนะ สวัสดีแม็ก มาแล้ว ยินดีต้อนรับไปเอาเห็ดมาหน่อยสิ อยู่ที่บาร์ บาร์อยู่ตรงนี้ เอาเห็ด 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 ในนี้มีเห็ดใช่ไหม นี่ไง ได้เห็ดมาแล้วครับ แล้วก็นั่งรถตุ๊กๆไปครับ ไปหาแม็ก เฮ้ยไอ้ภารกิจเอาเอาเห็ดนี้ทำไมง่ายจังครับ เร็วมากเลยเนี่ย ดูโฆษณายังไวกว่าอีก เอ้ยยังดู <laughs> ดูโฆษณายังช้ากว่าอีก อ่ะ ได้เห็ดเรียบร้อย ทีนี้ทำภารกิจต่อครับ หาแม็กครับคราวนี้จะใช้เราทำอะไรอีก สวัสดี เอ่อ bring tennis racket from bar racket โอเคแร็กเก็ตได้ละ เอามาให้แล้วแม็ก ภารกิจนายน่ะง่ายมากเลยนะ แต่ดูโฆษณาฉ่ำเลย เนี่ยภารกิจมันทำแป๊บเดียวเท่านั้นแหละ แต่ดูโฆษณา สามสิบ วิเลย ไปหาเลมอนดูดครับ ไปหาลุงมะนาว คลิปเดียวครับ รู้กันไปเลยว่าภารกิจของแม็กกับลุงมะนาวนี่ทำอะไรบ้าง สวัสดีครับเอ่อไปเอาถุงน้ำตาลมาใช่ไหม ไปเอาถุงน้ำตาลมาจาก Dude Mart นะครับ ก็คือเอามาจากบ้านแม็ก เอ่อมาจากร้านของแม็กนั่นเอง ดูโฆษณา ยี่สิบหก วิทำภารกิจ ยี่สิบห้า วิอะไรอย่างงี้ คือร้านมันก็อยู่กันใกล้ๆแค่เนี้ย ถุงน้ำตาล ถุงน้ำตาล นี่ไง ชึบ แล้วก็ลงไปหาลุงมะนาวได้ครับ มาส่งแล้วครับ เรียบร้อยครับ ทีนี้ก็ดูโฆษณาอีกครั้งหนึ่ง ไปที่แม็กครับ กลับไปหาแม็ก ขอภารกิจง่ายๆหน่อยนะแม็ก ทำปุ๊บส่งปั๊บ ทำปุ๊บส่งปั๊บอะไรเงี้ย ชึบ สวัสดี ยินดีต้อนรับ เอาต้นไม้จากบาร์มาให้หน่อย บาร์อยู่ข้างหน้าเลี้ยวซ้าย ไปเอาต้นไม้มาให้แม็กใช่ไหม ต้นไม้ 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 โอเค ได้ต้นไม้มาละ อย่าเพิ่งขับไปไหนพี่ ผมขอยืมรถพี่ใช้ก่อน พี่คนนี้เขาก็นั่งไปกับเราด้วยนะ ทั้งๆที่รถก็โดนขโมยนะครับ คือถ้าเกิดไม่ลงจากรถก็หมายความว่ารถยังไม่โดนขโมยใช่ไหม มาแล้วเพื่อน โอเค ดูโฆษณาครับ ดูต่อ ภารกิจต่อไปทำอะไรไปที่ไปหาแม็กอีกแล้ว ก็ไม่ต้องหาก็อยู่ตรงนี้ แม็กอยู่ตรงนี้อยู่อยู่แล้ว สวัสดีเพื่อน เอ่อ ไปเอาเทนนิสแร็กเก็ตจากยอดเขามา ไปเอาไม้เทนนิสจากบนยอดเขาครับ ทำไมอะไรก็ต้องอยู่บนยอดเขานี้ นี่คือไม้เทนนิส เยี่ยมโอเค เสร็จแล้ว หลังๆนี่ไม่ค่อยได้เจอลุงมะนาวเลยนะ น่าจะทำภารกิจแม็กแบบรวดๆจนกว่าจะแบบว่าจบเลยหรือเปล่า ไม่แน่เหมือนกันนะครับ มาแล้วเพื่อน ไม้เทนนิสเอาไปขายได้ จากนั้นก็ดูโฆษณา ก่อนจะดูโฆษณาขอเดย์หนึ่งรอบ เล่นกลางวันสว่างกว่าชอบ ภารกิจถัดไปไปหาลุงมะนาว นี่ไงพูดถึงลุงมะนาวก็ได้เจอลุงมะนาวครับ อยากเจอนักใช่ไหม ลุงมะนาวจัดให้ สวัสดีครับลุง เอาล่ะนี่คือสถานการณ์ตอนนี้นะ ตอนนี้มะนาวกำลังจะหมด ไปเอามะนาวจากฟาร์มมา มะนาวที่นั่นเนี่ยโคตรสด มันก็มีฟาร์มเดียวนี่แหละมั้ง ริวชับฟาร์ม อ่านี่ไงริวชับฟาร์ม อ้าว ตำแหน่งเดียวกับมะเขือเทศเลยครับ ภารกิจลุงนี่ง่ายมากเลยนะ จัดภารกิจต่อไปเลยครับ ไปที่แม็กครับ ไปหาแม็ก เอาล่ะ ไป เอา fly นะครับจากสถานีตำรวจเขาจะเอาไปส่งให้แชทสถานีตำรวจสวัสดีครับนายใช่ไหมไม่ใช่ตรงไหนที่มันจะมีของครับ นี่ไงเป็นเฟรนช์ฟรายจริงๆด้วยเขาจะเอาไปส่งให้แชทนะครับซึ่งเราแค่เอาไปส่งให้แม็กก็พอมาแล้วเฟรนช์ฟรายมาแล้วแม็ก ชืบ เอาล่ะทีนี้ภารกิจต่อไปไปหาใครครับคราวนี้ไปหาแม็กโอเคแม็กอีกแล้วนะครับไปเอา plant นะครับต้นไม้มาจาก Poxel Studio สำนักงาน Poxel ครับมันจะอยู่ใกล้ๆบาร์อยู่นี่ ถ้าพี่ยามจำไม่ผิดนะแต่ถ้าพี่ยามจำผิดก็ขออภัยนี่สำนักงาน Poxel อยู่นี่ plant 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 เปิดประตู จึงได้ plant มาละแล้วก็กลับไปให้แม็กภารกิจของแม็กนี่มันเป็นภารกิจแบบว่าเล็กๆอ่ะ เรียบร้อยครับแม็กภารกิจถัดไปไปหาลุงมะนาวทำไปทำมาก็เบื่อเหมือนกันนะเนี่ยเล่นภารกิจพวกนี้เนี่ยโอเคส่งมะนาวไปที่สถานีเครื่องบินทีสถานีเครื่องบินคืออะไรครับ มันไม่ใช่สถานีเครื่องบินมันคือสนามบินมันก็จะเป็นการเดินทางที่ยาวนานนิดนึงนะครับไนตรัสไม่มีตำแหน่งที่เราต้องส่งมะนาวอยู่ตรงนี้เหรอ โอเคเสร็จแล้วเป็นภารกิจที่ง่ายมากขับรถกลับบ้านไปหาลุงมะนาวครับกลับมาหาลุงรับภารกิจรับตังค์ จบแล้วภารกิจถัดไปเลยคราวนี้ไปหาแม็ก เอ้ยคราวนี้มีเงินให้เราด้วย ขอบคุณมากแม็ก สวัสดี Bring Baby Car from the Cave of Knuckle Baby Car เหรอเข้าไปหาอูกันดานัคเคิลอีกแล้วนะครับเอาให้ติดติดครับเอาให้เรียบเรียบ เรียบเรียบโอเคประมาณนี้ได้ใช่ไหมฟึบโอเคหลุดเข้ามาเสร็จแล้วก็ต้องเรียกรถมาใช่ไหมได้รถมา เราก็ทำการจอดเทียบให้ดีครับประมาณนี้เข้าไปหลุดเข้ามาจากนั้นก็เอาของ เอารถกระโดดถึงไหมเนี่ยถึงโอเคขอบคุณมากได้เงินจากอูกันดานัคเคิลอีกแล้ว เงินมัน reset เรื่อยๆเหรอซึ่งก็แน่นอนว่าเราไม่รู้ว่าจะต้องเข้ามาในนี้อีกหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นพี่อาร์มจะทิ้งรถไว้ตรงนี้ อันนี้เราเข้าไปหาอูกันดานัคเคิลสองรอบแล้วนะครับคงไม่เข้าไปหาอีกแล้วใช่ไหมเพราะว่าขี้เกียจทำสูตรแล้วนะ ขี้เกียจใช้ bug แล้วนะครับคราวนี้ไปหาใครไปหาแม็กครับก็ไม่ไกลตรงนี้เลยดูดมาชินากิน่าเอา hammer มาจาก โปโป station ไปเอาค้อนมาจากสถานีตำรวจภารกิจของแม็กนี่มันเยอะกว่าของลิชชี่อีกนะ พี่อยากว่า ลิชชี่นี่ถ้าทำนานขนาดนี้นี่จบแล้วนะ ได้ค้อนครับเสร็จปุ๊บรถตำรวจตรงนี้น่าจะมีอยู่คันหนึ่งมั้งใช้คันนี้ไปก็ได้ ขับแป๊บเดียวก็มาถึงแม็กแล้วเนี่ย แล้วก็ส่งภารกิจครับ ภารกิจให้ไปหาแม็กมา tennis racket เดี๋ยวภารกิจมันเริ่มซ้ำๆแล้วนะ tennis racket จากบาร์ครับเราเคยไปเอา tennis racket มาครั้งหนึ่งแล้วไม่ใช่หรอหรือว่าภารกิจของแม็กมันมีแค่นี้แล้วเราสามารถรับรับวนซ้ำไปได้เรื่อยๆ เดี๋ยวลองดูนะครับว่าภารกิจถัดไปหลังจากจบ tennis racket เนี่ยจะมีภารกิจใหม่ออกมาให้เราหรือเปล่านะครับถ้ายังทำซ้ำอยู่ก็แสดงว่ามันเป็นภารกิจที่ทำวนไปเรื่อยๆนะครับไม่ได้เกี่ยวกับเนื้อเรื่องไม่ได้เกี่ยวกับการ unlock อะไรนั่นเอง จะเป็นอย่างนั้นหรือไม่แม็กนายหลอกเราใช่ไหมหลอกให้เราทำภารกิจไปเรื่อยๆโดยที่ไม่ unlock อะไร หาแม็กครับ จากนั้นก็ plant from top of mountain ภารกิจซ้ำแล้วครับ ไม่น่าจะมีอะไรแล้วล่ะครับ มันคือภารกิจที่ให้เราทำไปเรื่อยเก็บตังค์นั่นเองเนาะ save ไว้เลยครับ มันไม่มีอะไรละ ลองเอามาทำให้ดูนะครับ ภารกิจของแม็กนั่นเองเนาะทำเล่นๆได้ครับ เพราะเก็บตังค์ได้อยู่ ก็ถือว่าไม่เลวมั้ง มั้งนะ เดี๋ยวผมสำหรับวันนี้พี่อาร์มเกมเมอร์และเกม Dude Theft Wars ต้องขอตัวลาไปด้วยเท่านี้ก่อน แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายครับทุกคน แล้วเจอกันครับ